อ่ะตอนนี้ให้เด็กนักเรียนป หนึ่ง วาดนะวันหยุด แล้วอยากไปเที่ยวไหนนะนี่ ให้ดูนะครับ อันนี้ที่ไหนนะ ที่ไหน
ที่สวน
สวนสยามใช่ไหมอ๋อโอเค อันเนี้ย
ที่ที่น้ำตก
น้ำตก
ใส่แว่นตาอยู่
อ๋อโอเคอ่ะอันเนี้ย
บ้านปู
บ้านปูโอเค อันนี้ยังไม่เสร็จอันนี้ยังไม่เสร็จ อ่าไหนอีกไหนอีก
ไปเลย
อ้าวลบไปแล้วเหรออ่าลบไปแล้วไม่เป็นไร
ไป
อันนี้
ตั้งแคมป์ขา ไปตั้งแคมป์กับม่อน
ฮะ อ๋อเนี่ยเนี่ย
อันนี้ไปเที่ยวแควที่พ่อพาไป ออกเลยใช่ไหมออก
อะไรนะที่อะไรนะ
ไป
คืออะไรคืออะไร
ขาที่มันมีแค่อยู่บนน้ำอ่ะเฮ้ยมันครูคะครูรู้ไหมว่าหลังบ้านปู่หนูมีมีทะเลด้วย
อ่าโอเคโอเค ล้อโหเยี่ยม
ออกออกครูครับออกได้ออกออกได้เลยใช่ไหม
อ้าวทะเล
ไปกินน้ำได้ไหมครับ
ไปรับพี่อ๋อ
ไปกินน้ำได้ไหมครับ
ได้ได้ได้อันนี้ยังไม่เสร็จอันนี้ไม่เสร็จ
สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นก่อน
สวัสดีครับ
ได้ได้ได้
ปิดไปแล้ว
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าอันนี้เสร็จยัง อันนี้เสร็จยัง
ครับ
อ๋อเสร็จแล้วอันนี้อะไรไปทะเลเหรอ
ครับออก
โอเคสวยมาก
ครูครับออกได้เลยใช่ไหม
สวยมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ไป โอเคเป็นไงฝีมือเด็กปหนึ่งเยี่ยม เนี่ยเปิด
สวัสดีจ้า
สวนสยามให้ดู
สวัสดีจ้า
เปิดสวนสยามให้เด็กดู